เหมือนกัน คืออันนี้คือซื้อมาแบ่งกันหรือว่ายังไง
สไตล์คนเดียวกันครับผมอ่
อ๋อ โอเค
พอดีมันสวยดีครับผม
า
แล้วก็เขาเขาก็เลือกมา
อ่า
แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยงั้นมันมีมันมีแค่คู่เดียวงั้นแบบเอองั้นเราแบ่งกันไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่านอกจากต่างหูเหมือนกันแล้วนะครับผม
เอออ่ะ
กันแดดก็ตัวเดียวกันด้วยนะครับอ่า
อ่ะใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยแซวกันไปของปากของคอกันก่อน ข้อแรกเดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆทางด้านหน้านะคะ ทุกคนนะคะ เราจะมีแผ่นป้ายถูกผิดให้ เดี๋ยวเรามาร่วมเช็คกันดีกว่าว่าตอนนี้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกันแดดหรือว่ากันแดดที่คุณใช้อยู่เนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะคะคำถามข้อแรกของเราค่ะทุกคนค่ะ จริงหรือไม่ อันนี้ดูเหมือนเกมโชว์กันนะ จริงหรือไม่ที่รังสี ยู วี คือสาเหตุหลักของปัญหาริ้วรอยและจุดด่างดำจริงหรือไม่คะ อ่า
ตอบเร็วมากค่ะ
ตอบเร็วมาก
ไป
ตอบเร็วมากตอบเร็วมาก
ครับ
ตอบว่าจริงใช่ไหมคะ
จริงแน่นอนครับ
ครับผม
จริงทุกคนแบบตอบจริงหมดเลยเออ
ผม มีใครไม่จริงไหมฮะ
มีใครไม่จริงไหมคะนะ <laughs> จริงใช่ไหมคะ ตอบว่าจริงเนาะเดี๋ยวให้คุณหมอเป็นคนเฉลยดีกว่าค่ะว่าจริงหรือไม่คะ
ฮัลโหลครับ ร้อนกันไหมครับ ร้อนอ่า
อันนี้จริงครับ
อันนี้จริงนะฮะ
อันนี้จริงครับ
งั้นเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
ก็มีแสง ยู วี อ่าสิ่งที่มันเป็นภัยเงียบนะครับ นอกจากแสงที่เรามองเห็นแล้วเนี่ยคือแสงที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ อืม
อ่าแล้วแสงที่เรามองไม่เห็นเนี่ยจริงๆคืออันตรายยิ่งกว่า นะฮะคือ
อ๋อ
ยูวี เนี่ยคือตัวหลักเลยในส่วนของแสงที่มองไม่เห็น
ค่ะ
แล้วก็ตัวอันตรายที่สำคัญก็คือ ยู วี เอ ที่เรามักจะมองข้ามนะฮะเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยทุกคนคิดว่าเฮ้ยเราปลอดภัยแล้วเราเราร่มแล้วจริงๆเนี่ยมาสะท้อนหมดเลยรถไฟฟ้าสะท้อนมาหาเราสะท้อนตึกสะท้อนผนัง
อ่า ค่ะ อ่า
นั่งอยู่อย่างนี้เราก็โดน ยู วี เอ นะครับ
อืม ก็คือมีส่วนสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยและจุดด่างดำ
ใช่แล้วคือมันลงไปทำลายที่ผิวชั้นลึก
อ่า
ทำลายทั้งส่วนของคอลลาเจนนะฮะส่วนของโครงสร้างผิวหนังกระตุ้นเม็ดสี
โอ้
อ่าอันนี้คือคือสิ่งปัญหาหลักเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วรังสีที่ยังมองไม่เห็นนี่ไม่ใช่มีแค่ ยู วี ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า ใช่ครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนอกเหนือจาก ยู วี เนี่ยก็คืออินฟราเรดอย่างนั่งอย่างเงี้ยผมโหเจอกระแสแฟนคลับเนี่ยผมร้อน
อ่า
อ่าผมร้อนไอ้ความร้อนตรงนี้เนี่ยความร้อนที่เราอยู่ แสงสปอตไลท์นะฮะเราทำเตา
ค่ะ
เราทำอาหารเราเจอความร้อนเราอยู่หน้ากล้องเราเจอความร้อนเนี่ยพวกนี้นี่คือมีรังสีอินฟราเรดทั้งหมด
อืม อ๋อ
แล้วก็ทำให้เกิดส่วนของทั้งการทำลายผิวหนังและกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับ
นี่มองไม่เห็นเนี่ยมันคล้ายๆความรักไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
มองไม่เห็นเหมือนกันเลย
แพรวพราวตลอด
มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ครับ
อ่า
เออ แล้วสัมผัสได้ไหมล่ะ สัมผัสได้หรือเปล่า
ครับผมจริงๆเพิ่งเพิ่งรู้จักเลยนะครับผม ยู วี เอ ใช่ไหมอะไรนะ
ใช่
ยู วีเอ
น้องดัง
ใช่ ครับ
Ultra Long
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
ยู วี เอ
Ultra Long ยู วี เอครับผม
อ่า
จริงๆก็เคยเคยเรียนในวิชา chemistry มาบ้างครับผม
โอ
คือคือจ้ริงๆ ยู วี เอ เนี่ยก็ทำลายแบบชั้นชั้นผิวแบบลึกครับผม คือลึกกว่า ยู วี ครับผม ซึ่งแบบ
อืม
ผมอยากจะบอกว่า ยู วี UVMune สี่ร้อย เนี่ยก็สามารถกันตัวนี้ได้ครับผม ซึ่งกันแดดตัวอื่นเนี่ยยังกันไม่ได้ครับผม
อ่า
เขาข้อมูลแน่นจริงๆนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นคือเขาเก่งมากจริงเขาหาข้อมูลมาเยอะมาก
ฮะ
และเขาใช้จริง
ใช่เลยใช่เลย
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้ใช้จริงด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ยืนยันได้นะคะ งั้นเราไปกันที่
แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะคะเราอยู่ประเทศไทยของเราใช่ไหมคะคุณหมอเปวันนี้
อ้อ ค่ะ
ฮะ
ยู วี ว่าเราไม่ธรรมดาเราแบบจัด
ครับ
อืม
มาแบบสิบพิเศษมากๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยูวี Index เราเยอะมากครับ
ครับผม
อืม
มากยิ่งช่วงนี้หน้าร้อน
ยู วี Index คืออะไรคะคุณหมอคะ
ก็คือค่าที่บ่งบอกว่ารังสี ยู วี ที่ส่งมาถึงผิวโลกเนี่ยในแถบบริเวณนั้นๆเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อ่า
อ่ายิ่งอย่างช่วงนี้เราเดินออกมาปุ๊บอากาศที่มันร้อนเผาอย่างเงี้ยผมยิ่งคนขี้ร้อนอยู่แล้ววันนี้เรามาจัดกิจกรรมท้าแดดอีก
เออ
ไม่ไหวครับไม่รอดผม
เออ
อ่าก็เหมือนแบบ ยู วี เอ บ้านเราก็คือตัวตัวพ่อตัวบิดาเลยใช่ไหมครับ
บิดาของ ยู วี ใช่ครับ
บิดาของ ยูวีเลย
ตัวมัมตัวแดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ
ใช่
ใช่
อ
แล้วแบบช่วงนี้เข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วด้วยใช่ไหมถ้าเห็นจากชาร์ตข้างหลังนะคะเห็นแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมคะแถบสีแดงๆนี่คือแบบตัวเลขแบบที่สุดเลยค่ะจะแบบแม็กไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่ก้อย โอ้โห ก็คือไม่มีโซนไหนที่เขียวเลยนะคะ
คือประเทศไทยเราแดงแดงไม่แบ่งใครเลยนะครับ
จริง เพราะฉะนั้นน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นรังสี ยู วี น่ากลัวขนาดนี้ต้องเลือกกันแดดที่ดีด้วยนะคะ
ครับ
เราไปกันที่คำถามข้อที่สอง เดี๋ยวร่วมกันตอบด้วยก็ได้นะคะ จริงหรือไม่ที่ผลิตภัณฑ์กันแดดทุกวันนี้ปกป้องได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรังสี ยู วี ทั้งหมด ทุกคนคิดว่าจริงหรือเปล่าคะ
ข้อนี้ต้องคิดดีๆนะคะต้องคนรู้จริงเท่านั้นถึงจะตอบถูกนะคะ
เอ อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยระดับรู้จริงทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะมีคนนึงลอกกันบ้านนะคะ ตอนแรกบอกไม่จริงนะคะ พอเห็นเพื่อนซ้ายปุ๊บบอกจริงนะคะ แล้วจุง-ดังว่าไงบ้าง อ่า จุง-ดังบอกว่าจริง อ่า
จุงจุงดังก็ลอกจากข้างล่างเหมือนกันครับ
เมื่อกี้แอบมองอยู่นะหางตา
เอายาว
เออเออเออถ้าอย่างนั้น คุณหมอคะ จริงหรือไม่จริงคะ
พอทุกคนตอบจริงผมเลยต้องตอบว่าจริงครับ
มันเป็นเรื่องจริงด้วยคุณหมอ
อ่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยคือต้องบอกอย่างนี้ฮะในข้อมูลที่เราทราบมาก่อนหน้านี้เนี่ยกันแดดโดยส่วนใหญ่คือจะกันในช่วง
ค่ะ
ยู วี เนี่ยโดยเฉพาะ ยู วี เอ ได้ถึงประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนาโนเมตร
ค่ะ
นะครับมันก็จะมีแกลบช่องโหว่นะฮะช่วงประมาณสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยนาโนเมตรซึ่งจริงๆตรงเนี้ยที่เราเรียกว่า
อืม
Ultra Long ยู วี เอ
อ่า
อ่า ดังนั้นเนี่ยพอมันมีแกลบโหว่ที่โดยใช้คำว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยกันไม่ถึง ก็เลยเปรียบเสมือนว่าเขากันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
อืมเพราะฉะนั้น
ก็เลย UVMune สี่ร้อย ก็คือครอบคลุม
ใช่
ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นกันแดดหนึ่งเดียวที่ครอบคลุม
ฮะ
Ultra Long ยู วี เอด้วย
ก็เหมือนมือ complete เราเลยอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นจริงนะคะ คือกันแดดที่ทุกคนใช้อยู่ตอนเนี้ยน่าจะกันได้อยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะเป็น Ultra Long ยู วี เอ ซึ่งก็อันตรายมากเหมือนกันใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะโอ้โหตรงนี้พูดแบบครบมากนะคะอย่างที่แบบขึ้นให้เห็นเลยนะคะ
อืม
มันจะมีช่วงความยาวประมาณ
ค่ะ
สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย นาโนเมตร ที่ปัจจุบันนี้นะคะยังไม่มีสารกันแดดตัวไหนบนโลกที่กันได้ อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าสารกันแดดปกติทั่วไปประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยประสิทธิภาพเขาก็การปกป้องจะค่อยลดลงไปแล้วนะคะ
จะดาวน์ลงแล้วอ๋อ
แต่มีตัวหนึ่งค่ะ ตัวอื่นลดลงนะคะ แต่ตัวนี้เขาพุ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เริ่มปกป้องได้แต่ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย นาโนเมตร กันแดดตัวแรกและตัวเดียวของโลกณปัจจุบัน
ค่ะ
อ่ะตบมือครับผม
ชอบมากอยากทำงานด้วยอีกทำงานสบายมากเพราะว่าทำการบ้านมาอย่างดี
ใช่
ซึ่งเขามี
ครับผม
ยู วี filter ตัวหนึ่งที่เขาคิดค้นกันมาใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นกันแดดตัวใหม่นะคะ เป็นสารกันแดดตัวใหม่ลิขสิทธิ์ของ
อืม
L'Oreal ซึ่งตอนนี้มีอยู่เฉพาะใน Anthelios UVMune สี่ร้อย เท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้นะคะ
อืม
ปกติแล้วกลไกในการปกป้องแสงแดดนะคะ ก็ทุกคนอาจจะรู้จักในเรื่องของ ยู วี filter ใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้พี่ก็ให้คุณหมออธิบายเพิ่มเติมดีกว่า
อ่า ค่ะ
คือผมยกใช้คำว่าคำเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะ
ได้ค่ะ
ยู วี filter เนี่ยเหมือนกับเรามีรั้ว ล้อมรอบผิวหนังเราอยู่
อ่า
นะฮะ คือถ้ารั้วเนี้ยครบ ทุกช่องล้อมรอบได้หมดเลย
แบบแน่นหนา
อ่าแน่นหนาและสูง
อ่ะ อืม
อ่ารั้วเรามีทำหน้าที่ทำอะไรครับ
ไม่ให้กระโดดข้ามครับใช่ไหมครับ
อ่าไม่ให้คนมากระโดดข้ามก็คือสมมติว่าไอ้ตัวแสงแดดเนี่ยคือตัวผู้ร้าย
อ่า
อ่า
ค่ะ
งั้นตัวผู้ร้ายเนี่ยถ้ามันมีรูโหว่มันก็วิ่งเข้ามาได้ง่าย
อ่า
อ่า
มันก็มาทำร้ายเราได้ง่าย
อ่าหรือถ้ามันไม่มีรูโหว่แต่กำแพงมันเตี้ยมันก็ปีนข้ามได้ง่าย
โอ้
อ่าจะเห็นภาพถูกไหมฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเราครบรอบและสูงอ่าผู้ร้ายก็จะปีนเข้ายาก และไม่ใช่แค่นั้นถ้าเกิดสมมติผู้ร้ายเนี่ยเกิดเก่ง เกิดหาช่องทางปีนข้ามมาได้
โอ้
เข้ามาปุ๊บเราก็มีตัวเหมือนตำรวจ
ค่ะ
อ่า
อ่าคอยมาทำร้ายคอยมาจับผู้ร้ายได้อีกทีหนึ่ง
อ่าก็เหมือน
ก็จะคือตัว antioxidant
อ๋อก็เหมือน
อ่า
ยู เอ นี่ฉลาดแล้วแต่เราเรา
ฮะ
Roche-Posay UV สี่ร้อยฉลาดกว่านะ
ฮะ
เอ
ครับอ่า
อ่า งั้น
อหนึ่งเดียวเท่านั้น
หนึ่งเดียว
งั้นเราก็คือรั้วล้อมรอบแข็งแรงแล้วก็มีตำรวจคอยจับผู้ร้ายด้วยอีกนะ
ค่ะ อื
ใช่
ครับ
ม
ตรงนี้เรากำลังพูดถึงในที่ความยาวคลื่นของ ยู วี นะคะ ที่บอกว่าตั้งแต่มาถึง
ค่ะ
สี่ร้อย เลยเนี่ยมันตอนนี้ก่อนหน้านี้อาจจะมีผลิตภัณฑ์กันแดดบางตัวที่กันไม่ได้ในช่วงท้ายๆ
อืม
ก็เหมือนกับกำแพงมีช่องมีรูอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะ
ค่ะ อืม
แต่วันนี้เรามีกันแดดที่ปกป้องครอบคลุมทุกช่วง ยู วี แล้วก็เป็นรั้วเหมือนรั้วกันบ้านของเรา แล้วก็เป็นรั้วไม่ใช่รั้วธรรมดาด้วย รั้วที่แบบสูงมาก สูงแบบว่าตัวร้ายไม่สามารถเข้ามาได้เลย
อืม
นั่นคือกลไกแรกในการปกป้องยู
ค่ะ
วี แล้วก็มีกลไกหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอกก็คือเป็น
ค่ะ
antioxidant
อ่า
นะคะซึ่งตรงนี้ถ้ารั้วเราสูงโจรเข้ามาไม่ได้มันก็จบแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าแบบเผลอเข้ามาได้
อืม
antioxidant ก็จะ จัดการ แล้วก็แน่นอนต่อเลยดีไหมคะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะกำลังสนุกเลยค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกค่ะ ว่าเรามีสารกันแดดตัวใหม่ Mexoryl สี่ร้อย กันแดดตัวแรกและตัวเดียวที่กันได้ในช่วง
อืม
สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย ที่เรียกว่า
ปังมาก
Ultra Long ยู วี เอ นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะจากกราฟจะเห็นว่าช่วงประมาณ สามร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นกันแดดตัวอื่นเนี่ยประสิทธิภาพเขากันไม่ถึงละ drop ละ
อื ม
แต่พุ่งขึ้นมาเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือ Mexoryl สี่ร้อย
อ๋อ
ที่มีอยู่ในเฉพาะ Anthelios UVMune สี่ร้อย เท่านั้น
อืม
นะคะ ก็เลยทำให้กันแดดของเรานะคะ
ค่ะ
ประสิทธิภาพครอบคลุมทุกช่วง ยู วี วันนี้พี่ก้อยคิดว่าน่าจะเป็นกันแดดตัวแรกแล้วก็ตัวเดียว พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าปกป้องทุกช่วงความยาวคลื่นของ ยู วี นะคะแล้วก็
เพราะฉะนั้นสบายใจได้
ใช่ค่าการปกป้องสูงมาก เอส พี เอฟห้าสิบ
ค่ะ
บวก พี เอ จัดเต็มค่ะที่ สี่บวกใช่แล้วก็เราล้ำค่ะด้วยค่า
สี่บวกเลยทีเดียว
พี พี ดี สูงถึง สี่สิบหกนะคะ
โอ้
กันน้ำกันเหงื่อกันทรายได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบาด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะผลิตภัณฑ์ของเราอ่อนโยนไม่มีน้ำหอมด้วย
อืมเพราะฉะนั้นเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
นะคะ
หรือว่าการไปท้าแดดในแบบ extreme ต่างๆ ด้วยถูกไหมคะ และเห็นบอกว่านอกเหนือจากนี้นี่ตัวฮีโร่นอกเหนือจาก
ใช่เลยค่ะ
Mexoryl สี่ร้อย แล้วยังมีฟิลเตอร์กันแดดที่มาแน่น ๆ ด้วยมี antioxidant อย่างที่คุณหมอบอก แล้วก็มีวิตามิน E แล้วก็มีน้ำแร่จาก La Roche-Posay ซึ่งเราเชื่อว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนของ La Roche-Posay จะรู้ว่าน้ำแร่ของเราคือปังที่สุด
ใช่ครับว่า fresh มากตื่นเช้ามาฉีดจืดโอ้โห
อืม เออ สดชื
ส
จริ่งครับ
น
สรรพคุณสรรพคุณเยอะขนาดนี้เอาจริง ๆ นะเป็นเป็นผู้ร้ายเนี่ยคิดหนักนะ
ใช
คือ่คือเอาจริง ๆ ไม่ต้องมายุ่งกับคนนี้ดีกว่า
เออ
ขนาดนอน indoor หรือ outdoor ก็ทาอยู่ดี แบบจะมาซอกไหนเราก็ป้องกันไว้ก่อนครับผม
เออ
อ่าแล้วมันเหมาะในช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันนอกจากกันแดดแล้วนะครับมันก็กัน
ให้ อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
อ๋อใช่
ใช
ช่วงนี้คือ
่
พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าเช็คค่าปุ๊บ โอ้โห ไม่มีต่ำกว่าสีส้มสีเหลืองใดๆ สองคนรู้สึกยังไงบ้างกลัวไหมคะ เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ผมค่อนข้างกลัวเลยครับผม
concern เนาะ
แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับเพราะว่ามีอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
มีอะไรรู้ไหม
มีอะไรนะ
มีอะไรครับ
ครับมีอะไรครับทุกคนครับ
ยู วี Moon Four
อ่าไม่มีความพร้อมเพรียงเลย
เอาเอา เอา
ก็เราไม่เตรียมเขาก่อนไง
เอาไม่เตรียมมาก่อน
เอาตอนนี้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
อ่ะอาสา อ่ะรู้แล้วนะเพราะผมผมไม่กลัวแล้วครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะผมใช้
ยู วี Moon สี่ร้อย
โอเค
อ่ะได้รอบนี้รอบแรกๆ เดี๋ยวรอบหลังๆจะเราจะพร้อมเพรียงกันเนาะทุกคนเนาะโอเค ถ้าอย่างนั้นเราพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับคนไทย แล้วก็เรียกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ มาเข้าคำถามข้อที่ สาม กันเลยดีกว่า จริงหรือไม่ pollution ส่งต่อปัญหาผิว ส่งผลต่อปัญหาผิวจริงหรือไม่คะ คุณหมอคะ ให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีค่ะ
จริงนะครับก็คือทุกวันนี้
ทุกคนตอบจริงหมดเลย
ผมตอบตามทุกคนเหมือนเดิมนะฮะ คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีการศึกษารองรับเลยฮะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อนุภาคเขาเนี่ยก็คือเล็กมากเล็ก
อืม
เข้ารูขุมขนได้ แล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบในผิวหนังนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของไม่ว่าจะเป็นผื่นแพ้เรื่องของสิวเรื่องของความไวของความเซนซิทีฟผิวเนี่ยเกี่ยวข้องกับส่วนของ พี เอ็ม สองจุดห้า จริง
อ๋อเหรอคะ
นะครับ
ซึ่งก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องทำยังไงดีคะพี่ก้อยคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วกลไกในการป้องกันเรื่องของ air pollution ตรงนี้เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงดีไหมคะ
อืม กลไกเรื่องของการป้องกัน
อ่าก็คือเขาจะเข้ามาจับเกาะที่ผิวหนัง
พี เอ็มสองจุดห้าต่างๆค่ะ
และอย่างที่บอกก็อนุภาคมันเล็กมากมันจะเข้าไปได้
อืม
นะฮะเราก็ต้องพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้มีการจับเกาะหรือถ้าเกิดหลุดเข้าไปก็เหมือนอย่างที่บอกมีตัวผู้ร้ายที่เข้าไปปุ๊บก็ต้องมีตำรวจหรือมีพระเอกเข้าไปช่วยกำจัดในตัวของผู้ร้ายตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
ผู้ร้ายเยอะมากเลยครับช่วงนี้
ค่ะ
ใช่ เราต้องป้องกันตัวเองดีๆนะคะ ซึ่งทาง UVMune สี่ร้อย ของเราก็สามารถจัดการกับเจ้า
ใช่ ค่ะ
pollution พวกนี้ได้ใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะผู้ร้ายเยอะเราไม่กลัวใช่ไหมคะน้องจุง เราไม่กลัวใช่ไหมคะ
มากลางสยามขนาดนี้ไม่กลัวแล้วครับผมเพราะใช้ใช้อะไรครับ
เก่งมากรอบนี้พร้อมขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนับจังหวะหนึ่งแปดให้นะโอเคนะ
เอาหนึ่งแปดเลยเหรอ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือใช้กันแดดตัวนี้ตัวเดียวกันได้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะว่ากลไกการป้องกันเรื่องของมลภาวะจะมีสองกลไกก็คือหนึ่งเลยลดการเกาะติดของฝุ่นจิ๋ว
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะไม่ให้เกาะที่ผิว
ค่ะ
Anti-Rose UVMune สี่ร้อย ทำได้ลดการเกาะติดของ พี เอ็ม สองจุดห้า บนผิวแล้วก็ต่อให้เขาเข้าไปในผิวได้นะคะเราก็มีกระบวนการเรื่องของ Antioxidant ด้วยเราเป็นกันแดดที่มีสามารถปกป้องเรื่องของ
อ่า
pollution ทำได้สองกลไกเลยนะคะนี่คือแบบที่สุดแล้วจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีกันแดดที่ตอบโจทย์นะคะกัน ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี กันอินฟราเรดนี่คือสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างที่น้องบอกว่าเหมือนความรักใช่ไหมคะมองไม่เห็นแต่มันน่ากลัวจริงๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้กระแส
อ่า ค่ะ
pollution มาแล้วก็ปกป้องผิวจาก
ค่ะ
pollution ได้ทั้งสองกลไกเลยทีเดียว
ก็คือแบบนี้ทากันแดด UVMune สี่ร้อย ของเราก็คือกันได้ทั้งแดดด้วย กันได้ ยู วี ครอบคลุมหมดเลย แล้วก็รวมถึงกันพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหาผิวก็คือจะลดลงไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปกันที่ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ขออนุญาตถามว่า จริงหรือไม่คะ ที่ผลิตภัณฑ์กันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ปกป้องได้ดีเหมือนกันไม่แตกต่างกันจริงหรือไม่คะ
ตอนทุกวันนี้กันแดดหลายๆแบรนด์พูดเลยนะคะว่า เอช เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บ วก เอ๊ะเขากันได้ดีเหมือนกันไหม
เออนี่หลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าข้อนี้เริ่มยากแล้ว ข้อนี้เริ่มมีการลังเล แล้วมีการแบบมองเพื่อน แล้วส่วนใหญ่ก็ก็ตอบว่าไม่จริง คำตอบคือยังไงคะคุณหมอคะ
ก็คือถ้าถ้าพูดโดยกลางๆเนี่ยต้องไปดูที่ส่วนประกอบความสามารถของผลิตภัณฑ์นั้นๆฮะ
อ่า
งั้นการ label เนี่ยมันเป็นการบอกเออครอบคลุมคร่าวๆ
อืม
แต่ความสามารถลึกๆข้างในมีความแตกต่าง ตัวของค่าความใช้ว่า
ค่ะ
stability ของตัวสารมีความต่างนะฮะ
อืม
antioxidant เอยตัวส่วนของเนื้อ แล้วก็การอย่างผมอย่างเงี้ยเหงื่อออกเยอะมาก ถ้าผลิตภัณฑ์นั้นมันใช้คำว่าไม่ water resistant เนี่ย
อ่า ไม่กันน้ำกันเหงื่อ
ก็ระหว่างที่นั่งคุยเนี่ยก็หลุดออกหมดแล้ว
อ่า แล้วก็คือโจรก็เข้าบ้านเราได้
นะครับ โจรก็เข้าบ้านเราใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นไม่จริงนะคะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้น้องจุงน้องดังฟังมาประมาณหนึ่งแล้ว ถ้าพี่ก้อย checklist กันนิดหนึ่งดีไหมคะ
ค่ะ อ่า
ค่า ค่าการปกป้องของ a n o t UVMune สี่ร้อย เอส พี เอฟ เท่าไหร่ พี เอ เท่าไหร่คะ
อุ๊ย อุ๊ย เช็คกันบ้านเลย
เอ อืม
พี เอ สี่
สี่บวกใช่ไหมครับ
เออ
อ้าว พีเอสี่บวก
จำได้ว่าบวกเยอะมาก
ใช่บวกเยอะมากนับไม่ทัน
บวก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 
ใช่มีสี่บวก
บวกเยอะไว้ก่อนรอดครับ
ครับผม
แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกอีก
ใช่ค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเราคิดว่าเราน่าจะต่างจากกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็ พี เอ สี่ บวกทั่วๆไป นอกจากค่าการปกป้องแล้ว
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ เรายังปกป้องอินฟราเรดปกป้อง pollution เรามี photo stability ที่ดีนะคะ และเรายังเป็นกันแดดที่เป็น very water resistant เดี๋ยวจะเข้าสงกรานต์แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเล่นน้ำเราเป็นกันแดดที่กันน้ำได้ดีมากๆใช่
ค่ะ very water resistant ก็คือกันน้ำดี
กันน้ำดีมากกันเหงื่อดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน
มากๆอืม
บ้านเราอากาศร้อน ถ้าเหงื่อออกซับเหงื่อไปเนี่ยบางทีกันแดดหลุดติดไปละ ไม่มีการปกป้องแล้วแต่ไม่เกิดขึ้นสำหรับ
ค่ะ
Anthos UVMune สี่ร้อย และที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวนี้เรารักสุขภาพมากขึ้นหลายคนหันมาออกกำลังกาย
จริงค่ะ
บางคนทากันแดดเหงื่อเข้าตาแล้วแสบตา
โอ้จริง
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
เป็นไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แต่ตัวนี้คือเข้าตาไม่แสบตาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เข้าตาเราไม่แสบตา
ใช่ค่ะ
ไหนดังลองสิ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู
เดี๋ยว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 
เอ้ยเอาหยอกหยอกหยอก
ใช่ค่ะ นี่คือเป็นกันแดดที่เหงื่อเข้าตาเราไม่แสบตาสายรักสุขภาพเอาไปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ดีต่อเราไม่ได้เก่ง เราไม่ได้ดีต่อสุขภาพเท่านั้น เรายังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เราเป็นกันแดดที่ไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล
อุ๊ยอันนี้ดีมากๆปรบมือดังๆเลยค่ะ
พกไปเที่ยววนอุทยานแห่งชาติได้เลยนะคะ ไม่โดนปรับเงินแน่นอนนะคะ
ค่ะ โอ้ยดีมากๆ อันนี้ดีมากๆ เราอยากให้ทุกๆคนใส่ใจเรื่องนี้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องโลกของเราเกี่ยวกับเรื่องขอ่
ใช
งทรัพยากรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเบาใจปกป้องเราด้วย แล้วก็ปกป้องโลกใบนี้ด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่อีกหนึ่งข้อ จริงหรือไม่คะ ที่กันแดดที่ค่าปกป้องสูงๆ จะต้องมีเนื้อที่หนัก จริงหรือไม่คะ เอ อจริงหรือไม่คะ นี่ ส่วนใหญ่ตรงนี้ตอบว่าไม่จริงนะคะ จุง-ดังว่าจริงหรือไม่คะ
ผมว่าไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ
เพราะว่าพวกผมอ่ะสองคนเพิ่งพรูฟมาเมื่อกี้เลยข้างหลัง
เพิ่งทามาเลยใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผมทาอีกรอบให้ดูก็ได้อ่า
อืม
ผมพกมาด้วย นี่ นี่นะครับ พูดนะครับ
พกแล้วระวังดีๆนะ เพราะว่าพิธีกรอะเตรียมจิกเสมอเลย พี่เราเตรียมจิกอยู่
อุ้ย ไม่ให้หรอกนะ
อุ้ยแรงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทาให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมทาให้ดูเลย
วันนี้วิธีใช้ที่ถูกต้องด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักมาก
มีเขย่าก่อนใช้ด้วย
อ่ามีมีต้องเขย่าก่อนใช้ด้วย
ใช่ใช่เราต้องเขย่าก่อนเนาะ
เขย่าก่อน
เขย่ายังไงเขย่ายังไง
น่ารัก
เดี๋ยวนะ
อ่าครับผมก็อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็น invisible fluid ด้วยนะครับผมตอนทาปุ๊บมันหายทันทีเลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ได้เลย
ซึมซึมทันทีเลย
ได้ เออ เดี๋ยว ไม่คนละซึม <laughs> อันนี้คือเราจะบอกเราก็ยืนยันเหมือนกันในฐานะของคนที่ใช้หมดมาไม่รู้กี่หลอดแล้วนะคะ ว่ากันแดดของ La Roche-Posay ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ โดยเฉพาะรุ่นนี้
ใช่ครับผมนี่จากที่ทุกคนเห็นนะครับ
หายไปแล้ว
หายไปแล้วปกติแบบ
อืม
กันแดดตัวอื่นเนี่ยจะมีคราบขาวบางบาง่ตัวก็คือแบบทากว่าจะทาเข้าซึมหน้าก็คือแบบใช้ประมาณแบบห้านาทีสิบนาทีกว่าจะออกจากบ้าน
ใช ใช่แล้วยิ่งสมัยนี้เวลาที่เราจะต้องออกจากบ้านเราต้องแต่งหน้า
อ่า
ถ้าเป็นคราบขาวก็คือก็คือมันจะโป๊ะนิดนึงอะแต่ตัวนี้คือไม่เป็นเนาะ
อุ้ย ใช่ มันจะ เพื่อนเพื่อนก็จะทักนะเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยขาวๆนะบนหน้าอะไรอย่างงี้แต่จะบอกว่าตัวนี้ไม่มีทางมีปัญหานั้นแน่นอนครับผม
ใช่ นี่คือกันแดดที่ปกป้องสูงที่สุดของ La Roche-Posay นะคะ แล้วก็เขาเป็นกันแดดที่มีเนื้อบางเบาที่สุดอย่างที่น้องๆได้พิสูจน์มาแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะผู้ใช้จริงแบบว่าพิสูจน์ขนาดนี้แล้วก็ยืนยันขนาดนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดต้องไปลองกันนะคะ ทุกคนค่ะ
ตรงนี้โทษนะคะคุณหมอน่าจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อ
ได้เลยค่ะ คุณหมอมีอะไรเสริมไหมคะ
ของเนื้อนะครับจริงๆจริงๆผมอ๋อขอโทษครับคือผมผมลองผมลองเคยลองตัวเก่ามาแล้วด้วยครับผม
ตามนั้น
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคือตัวเก่าก็มันก็จะเนื้อหนากว่าตัวใหม่ครับผมซึ่งตอนลองตัวใหม่เนี่ยผมว่าผมต้องใช้ตัวใหม่แล้ว
อืม อ่า
ตัวเก่าก็คือแบบเดี๋ยวผมเก็บเก็บไว้ใช้ก่อน
อ่า
เราให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้ออันนี้มาเป็นแบบ
อ่า
สักสักสิบลัง
เออสิบลัง
สิบลังเพราะยังไงเราก็ต้องใช้กันแดดทุกวันอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะแบบ indoor หรือว่า
อ่า
ก็เอา
outdoor
ก็ตัวเก่าอ่ะใช้ตอนอยู่บ้านอันเนี้ยใช้ออกจากบ้านอ่า
อ่าใช่ เอ อ เวลาแต่งหน้าเวลาลงเครื่องสำอางอะไรจะได้แบบสบายหน้า
ใช่ค่ะ
คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เห็นด้วยทั้งหมดเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่า
คุณหมอเห็นด้วยทั้งหมดเลย เพราะว่าคุณหมอก็ลองมาแล้วเหมือนกัน
ผมผมลองแล้วเมื่อกี้ซึมเร็ว
ก็คือคุณหมอก็เป็นมนุษย์เหงื่อเหมือนกันถูกไหมคะ
ผมมนุษย์เหงื่อคือจะเห็นเลยตอนนี้แบบเหงื่อแบบโอ้จะไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ แต่ว่าก็คือไม่มีคราบจะต้องดูดีๆว่าคือก็ไม่มีคราบข ขาวหรือว่าแบบไหลออกมาด้วยนะ เพราะว่าเขา
ใช่ครับ
very water resistant จริง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันอาจจะมีหลายงานวิจัยเกี่ยวกับปริมาณการใช้ครีมกันแดดด้วยใช่ไหมคะ
ๆอืม อ๋อใช่อันนี้ข้อนี้เราก็สงสัยเหมือนกันค่ะมีข้อมูลอะไรไหมคะ
มีมีทุกคนบอกว่ามีคนบอกว่าสองข้อนิ้ว
สองข้อนิ้วมือใช่ครับ
นิ้วมือใช่ไหมครับ
สำหรับหน้า
สำหรับหน้า
อ่ะ
สำหรับ
ไม่รวมคอใช่ไหมคะ
ก็คือจะเกลี่ยมาคอก็ได้แต่คือคนส่วนใหญ่อะจะทาไม่ถึง
อ่าใช่
จะทาได้แค่ประมาณหนึ่งในสามดังนั้นเนี่ย
อืม
ค่าความเข้มข้นที่เราค่า เอส พี เอฟ ที่เราจะได้เนี่ยก็ได้แค่ประมาณหนึ่งในสามเอง
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราใช้ค่าตัวเลขปกป้องที่สูงไว้ก่อนก็จะได้มีส่วนที่มันยังติดอยู่กับเราเนี่ย
อืม
ในปริมาณที่ปกป้องได้เพียงพอนะครับ
แล้วเราเชื่อว่าที่ทาไม่ถึงกันน่าจะเป็นเพราะว่าแบบตัวอื่นๆมันจะค่อนข้างเหนียวกว่าจะเกลี่ยลงผิวได้มันก็จะนาน
เนื้อใช่
คือเราไม่กล้าทาเยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่กลัวว่าจะลืมตัว หน้าลอยอย่างเดียวลืมตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าอาจจะละเลยตรงนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะไม่เกิดขึ้นกับ
อืม
Anthelios Anthelios UVMune สี่ร้อย Fluid ของเราแน่นอนนะคะเราเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาที่สุดแล้วก็ปกป้องสูงสุดนะคะแล้วก็เวลาใช้อย่างที่น้องบอกต้องทำยังไงนะคะเขย่า
ค่ะ
เขย่าก่อน
ยาวก่อน
เขย่าก่อนใช้แล้วก็ด้วยความที่เนื้อเขาเบามากพี่ก็แนะนำว่าเทใส่เท่ากับประมาณเหรียญสิบบาทนะคะ
อ่า
ทาสักสองรอบนะคะก็จะได้การปกป้องที่เต็มประสิทธิภาพที่เราเคลมไว้เลยนะคะแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกหลายคนถ้าทากันแดดไม่ถึงแต่การใช้กันแดดที่มีค่าการปกป้องสูงกว่าก็ใช้ประสิทธิภาพการปกป้องที่ดีกว่า
แล้วก็มั่นใจกว่าด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะมากันที่คำถามที่เราอยากทราบมากๆ เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์แบบนี้เหมือนกัน จริงหรือไม่ คนเป็นสิวไม่ต้องทากันแดดคะ ดาวเนี่ยเป็นมนุษย์สิวมาตั้งแต่เด็กๆเลยขนาดอายุขนาดนี้เราก็ยังเป็นสิวอยู่
หลายคนแบบกลัวใช้กันแดดแล้วเดี๋ยวจะอุดตันเดี๋ยวจะเป็นสิวเยอะขึ้น
ใช่กลัวมากๆ แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่จริงนะคะ คำตอบคืออะไรคะคุณหมอคะ
จริงๆคือไม่
มีมีติ๊กด้วยมีติ๊กด้วย
มีพิมพ์พลิกป้ายเพื่อน
อ๋อ
แอบแอบเห็นอยู่ครับแอบเห็น คือจริงๆคือมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะฮะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือถ้ากันแดดเนี่ยคุณสมบัติ
อืม
ใช้ว่าถ้ามันเคลือบเยอะแล้วทำความสะอาดไม่ดีอันเนี้ยอาจจะทำให้เกิดความอุดตัน
อืม
แต่ถ้าเกิดกันแดดเนี่ยเทคโนโลยีที่ใหม่ๆนะครับเนื้อซึมเร็วยิ่งถ้าบางตัวเนี่ยช่วยลดความมันด้วย
ค่ะ อ่า
ช่วยลดต้นเหตุของการเกิดสิวด้วยอันเนี้ยยิ่งควรแนะนำใช้ร่วมกับคนเป็นสิว
อ่า
อ่าไม่ใช่ไม่ใช้นะครับ
ใช่
อ่า
อ๋อแต่ว่าแบบแบบปัญหาผิวมันเกิดจากการที่เราล้างหน้าไม่สะอาดอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับตัวกันแดดใช่ไหมครับ
การอุดตันใช่การอุดตันคือการทำความสะอาดไม่สะอาดมันก็จะเป็นต้น
อ่า
อืม
เหตุของการจุดเกิดสิวอุดตันเริ่มต้นนะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วแสงแดดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวด้วยใช่ไหมคะ
เป็นตัวกระตุ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแสงแดดจะทำให้มีการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดสิวเพราะฉะนั้นในพี่ว่าว่าในทางตรงกันข้ามคนเป็นสิวเนี่ยควรจะใช้กันแดดด้วย
อ๋อ ยิ่งต้องใช้
แต่ว่าใช้กันแดดที่เหมาะกับเขานะคะอย่างเช่น Anthelios UVMune สี่ร้อยของเราก็เป็นกันแดดที่เรามีการทดสอบแล้วว่าเป็นสูตร non comedogenic
อ่า
อ่าอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าไม่ทำให้เกิดการอุดตันแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นมนุษย์สิวอย่างดาวก็สบายใจนะคะ
ใช่ค่ะเขาเป็นกันแดดที่เหมาะกับทุกประเภทผิวเลยค่ะแม้กระทั่งคนเป็นสิวก็ใช้ได้
อืม
Anthelios UVMune สี่ร้อย
เจ๋งมากๆ ฟังมาขนาดนี้หลายข้อแล้ว ทุกคนใจอ่อนหรือยังคะ ดาวคนหนึ่งที่หลงรักตั้งแต่ข้อแรกแล้วจริงๆนะ คะมากันที่ข้อสุดท้ายกันบ้าง จริงหรือไม่ ทากันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้ว ฉันตามด้วยแป้งที่มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ ฉันจะต้องได้รับการปกป้อง เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ แน่ ๆ เลย จริงหรือไม่คะ
ข้อนี้ต้องบวกเลขดีๆหรือเปล่าคะ
ไม่เหรอ
ก็คือข้อนี้เนี่ยเป็นหลักการบูรณาการเหมือนกันนะคะ
อ่า
เออ ส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่จริง คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรครับจุง-ดัง
ไม่จริง ไม่จริงครับผม
ผมว่าไม่จริงนะ แต่ถ้าเป็นหลักการแบบอะไรนะหลักการกำแพงใช่ไหมก็ถือว่าเรามีรั้วอ่ะเรามีรั้วเท่าไหร่เรามีรั้วสามสิบแล้ว
อืม ค่ะ อ่า
เราก็เหมือนปูขึ้นไปอีกห้าสิบเพราะฉะนั้นไอ้สามสิบนั้นอ่ะก็เหมือนแบบก็ก็เหมือนไม่มีก็ถ่ายแค่ห้าสิบก็พอแล้วใช่ไหม
อ่า อืมอืม
คือมันมันบวกกันไม่ได้ครับผมคือ
ใช่ไหม
ใช
มันมันมันไม่สามารถ
่
stack กันได้
อืม
ก็เลยแบบมันก็ตันอยู่แค่นั้นเลยครับ
วันนี้ตอบแบบมีความรู้จริงๆนะคะ
อืม จริงเก่งมากลูก อืม คุณหมอว่าไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เห็นเห็นเห็นด้วยกับน้องเขาเลยครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราทา
ค่ะ
ห้าสิบสองครั้งก็ต้องกลายเป็น เอส พี เอฟ ร้อยใช่ไหมครับ
อันนั้นก็
ซึ่ง
อันนั้นก็
จริงๆไม่ใช่
เนาะ
นะฮะ
เราไม่สามารถเอาสองผลิตภัณฑ์มาบวกกันได้
ฮะเพราะว่าคือค่าประสิทธิภาพมันก็คือสูงสุด
ค่ะ
เท่าที่ผลิตภัณฑ์นั้นเคลม โดยที่ต้องทาปริมาณที่มันถึง
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีที่ว่าถ้าเราทาปริมาณที่ไม่มากพอ
อืม
แล้วเราทาสองอย่างทั้งแป้งทั้งกันแดดอันนี้อาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งกันและกันได้นะครับ
อ่า ค่ะ แต่ว่าก็ต้องเลือกตัวที่แบบตัวที่ดีอยู่แล้ว
แต่
ไม่ใช่เอาไปบวกกันเพื่อที่จะได้ให้ได้ เอส พี เอฟ เท่านั้น
อ๋อไม่ใช่แบบมี เอส พี เอฟ ยี่สิบ ยี่สิบอ่ะไม่ยี่สิบ สามสิบแล้วมาบวกกันเอาเป็นห้าสิบอย่างงี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เออค่ะ
ไม่ได้ค่ะ เลือก เอสพี เอฟ การปกป้องสูงๆไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้แอนติโลจาก La Roche-Posay นะคะ เรามีแผนตัวใหม่ที่ดีที่สุด ปกป้องสูงสุดเนื้อเบาที่สุดจำชื่อได้ไหมคะคำถามสุดท้ายแล้ว
อ่า
กันแดดของเราตัวนั้นชื่อว่า
แล้วเราช่วย
Anthelios ยู วี Moon สี่ร้อย
เย้อ่าเรียกว่าวันนี้ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกันแดดมากขึ้นนะคะ และเราเชื่อเหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเริ่มอยากอัปเกรดการปกป้องผิว แล้วก็มาใช้กันแดด Anthelios UVMune สี่ร้อย กันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถึงแม้ว่ากันแดดที่คุณใช้มันจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก แต่ว่าเราจะบอกว่าการปกป้องจริง ๆ มันไม่เท่ากันนะคะ เราต้องเลือกกันแดดที่มีฟิลเตอร์กันแดดปกป้องรังสี ยู วี ได้อย่างครอบคลุมถึง Ultra Long ยู วี เอ เพราะว่าฟิลเตอร์กันแดดทั่วไปเนี่ยอาจจะปกป้องได้ไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นเรื่องกันแดดนะคะ บอกเลยว่าต้องยกให้ UVMune สี่ร้อย จาก La Roche-Posay เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกันแดดยืนหนึ่งจบถึง Ultra Long ยู วี เอ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งนายแพทย์ชิดชนนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่ก้อยด้วยแล้วก็จุง-ดังด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณ